อย่าไล่กะอย่าไล่ลืมน้อง
เออ
เสือ
มันต้องน้องที่ดีเด้
เออ มันมันต้องมีแบบว่า
เออ
ใส่ใส่ไม่ดู
เราเราต้องขยับกรามไปทีหลัง
เออจังไหนจังไหนเอา
อย่าไล่กับอย่าไล่ลืมเนื้อง
เออ
นะ
เออเออ
เออ
ทำดีทำถึง
แต่ว่าขณะผู้จัดการเปิดเฮ็ดบ่ได้เด้
ใช
เพราะว่าอ่หย่างฮู้บ่
นะ
สนุกเขาละสนุก
ข้างขยับบ่ได้ ข้างแข็ง
เออ
แล้วทุกคนจะเป็นวลีรอฟังได้เลยทุกคนจะเป็นวลีอย่าไล่กับอย่าไล่ลืม
สอนยังกัน ยูกิสอนพี่เฟิร์ส
เอา
เนื้อ
ลำค่ะ
เอาผู้จัดการเฮ็ดจังไดเอา
สอนกันล
เอาบ่ได้นี่บ่ได้บ่
บ่
มันคือบ่กดแฮนด์ฟรีว่ะ
ใส่พี่
ผู้จัดการห้องบ่ได้เด้เพราะว่าข้างขยับบ่ได้
ำเออ
ถูก พี่ต้องเขียนถึงเท่าว่า ลืมน้องยาวๆให้คนสงสัยอย่าไล่กับอย่าไล่ลืมน้อง
ลืมน้อง
บาสคนสิเบิ่งหลายได้นี่คลิปนี่ คือคลิปอันสายลมตัวผู้ดังตามเนี่ยท้ายท้ายแบบเล่นๆคนเบิ่งเป็นล้าน
มันมันเสียเสียดายให้อีเฟิร์นเฮ็ดเนาะ คือของว่าเอ้าผู้จัดการเฮ็ดจังได๋ก็
ก็บ่ได้
อย่าไล่กับอย่าไล่ลืมน้อง
ข้างบ่ไป
ข้างบ่ไป
แต่
คือเพลงเดียวก็คือเพลงลูกทุ่งล่าสุดแม่ที่ที่หนูอันนั้นน่ะ
ลำได้บอกคุณเฟิร์สว่าซั่นพี่ลุงถาม
แม่นบ่
พูดได้ก็แบบ
พี่ลุงถามว่าลำได้ยังคุณเฟิร์สว่าซั่น
อะไรวะเกียร์ปิ้งไก่บ่
ฟินเลิศตาย
ขายดิบขายดี
เออ
เด้
อ่ะสอนแม่แม่เลย
ขายอยู่ในอันอันขายดีไหมจ้าเนี่ย
เออ
ขายดิบขายดี มันต้องว่าสิ
เมื่อกี้มีห้องน้ำ
เขาสิว่า
เออเออเออว่าน้ำพี่กี้
ขายดิบขายดีสิบอะไรดี
เออว่าน้ำพี่กี้เออขายดีขายดีหยัง
เขาเป็นลูกสาวไม่จริงเขาต้องร้องสุดคำรำสุดแขน
ยูมีเปล่า
อัน
อืม
หอม ขายดีไหมจ๊ะ
ขายดิบขายดี
ขายดิบขายดี ดูสิลูกสาวแม่จิน
น้องลองตามนะยูมีลองน้ำแมนค่ะ <laughs> ยูมีไอ้ไอ้แง่ไอ้
เออมันลองนำคุณน้าลงใน ติ๊กต็อก หรอ
กี้เอาเริ่มต้นด้วยเกีย
อืม
ผู้สาวเมียงไส้ด้วยเอาเร็ว ผู้สาวเมียงท่าบอลหิวจะไปยูมี
บอห้องห้องมาลองใส่ช่องพื้นเขาสิลองใส่ช่องเจ้าของอย่างเดียว
โอ้อะไรเร็วเร็วขอร้องหลายๆเร็ว
บอเพราะว่ามือนี้บ่มีค่าจ้างก็เลยบ่ลอง
เอา
อ่ะแม่จ้างแม่จ้างแม่จ่ายค่านั่นให้เราเรียกมื้อเช้านี่
บอ
เอา
ค่าจ้างอหย่างมาในต่อต่อ
ใจล่วงหน้า
บอ มันบ่เกี่ยวกัน
โอ
มันเป็น้ค่าดำรงชีวิต
เออเออเดี๋ยวจ้างจ้างเดี๋ยวมาเลี้ยงโอนให้ เอาเร็วๆผู้ใดอยากฟังพี่น้องมันยันกับจ้างมันอีหลีได้อนี่
ถึกตัวต้มหลายรอบแล้ว
บ่ได้ตัวเด้อก็คือโอนให้อยู่
มือนั่นจำได้อยู่มืออยู่เชียงรายน่ะน่ะตัวรอเอาเงินนั่นสองร้อยให้เฮายืนใส่มือแล้วกับเอามาเอาคืนมาแบบนั้น
มื้อนี้ให้ห้าร้อยเลยเอาเร็วๆเร็วๆห้าใบแดงห้าใบแดง
บ่
เร็วๆลองเอา
เจ็บคอยังว่า
เอาเอาสิบเอาสิบใบแดง
ว่าอันนี้ลองแบบ
อันหนึ่งใบเท่าหนึ่งใบเท่าเร็วๆ
ออมเสียงด้วยน่ะน่ะ ว่าท่านได้ใส่เต็มด้วยน่ะน่ะ
เออหนึ่งใบเท่าเร็วๆตั้งแต่ป้าอีเพลงพวกสูเพลงละพันมานี่แม่ ห่วย ถ้ายี่สิบบาทก็ลองเดี๋ยวไปเร็วๆ
เอาก็คิดก็คิดเบิ่งถ้าแม่สมองเคิงน่ะนะเพลงละเท่าไหร่
นั่นละเพียงละพันจบข่าวเร็วๆสามสิบ
ขอมาเราจัดให้แต่ต้องจ่ายเงินเรามาก่อนนะ
เออเดี๋ยวให้หนึ่งใบเทาหนึ่งใบเทา
จ่ายมาก่อนค่ะค่อยจะไปค่ะ
เอาเบียวเบียวไม่ได้ครับเบียวไม่ได
ไม่งั้นก็
้
เออ
มัดจำครึ่งต่อครึ่งค่ะ
มันบ่มีอยู่ในเนี่ยแต่เติมน้ำมันก็ได้เส้นเพิ่นมาบางหนึ่งนี่ เดี๋ยวขึ้นไปจ่ายอยู่ มันมีเงินสดมันมีเงินสด มันก็มาเอาพร้อมเงินสดอ่ะ เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ ล่าสุดดอกไม้ไปอยู่เบ้าตา <laughs> ใบเทาแล้วนะสันอ่าเป็นพยานทุกคนเป็นพยานเด้อผู้ใดอยากฟัง จิ้มกาแฟใส่ข่อยเด้อข่อยมีเงินใจข่อยเด้อ มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นไปจิ้มเด้อ
อุ๊ย
คุณบอลก็ต้องลองนะ อ่าผู้สาวเมียงไส้
สิบนิ้วย่อนบเสกาว แฟนแฟนลางเข้ามาโชว์
ออกแรกว่าเรื่องปวด ขนลุก
เอามาสิฮอดกวนไว้ไว้
เอา
สิขึ้นยากแล้วบอก
อุ้ย
นี่คูณเบิ่งแล้วชั่วโมงครึ่งเพลงละพันเจ็ด
ตัวกระผม
โอ
สิบแปด้เพลงสามหมื่นพอดี
โอ้ก็จะเที่ยวหลายกับแม่กับรถให้เนี้ยแม่อยากฟังน่ะ
มาขอว่านี่ส่ง
ที่จริงแล้วมันควรร้องให้แม่ฟังมื้อละสามสิบเพลงพุ่นน่ะเพื่อเพื่ออหย่างว่าตีแม่ก็แฮงเฒ่าแฮงแก่ไปแล้ว
คอยเป็นแรง เด้อ
ขอหยังก็บ่
เออตะกี้ลองให้ฟังเพลงละร้อยยี่สิบเพลงคือว่ากี้มึงเศร้าหลอกจ้าเลย
เอาก็บ่ได้ว่าอย่าลิตนเป็นห่วงลูกแล้วแล้วอย่าเว้าเล่นลิ้น
พ่อ
บ่เดียว
อย่าเล่นลิ้น
ว่า
ใจ
อย่าลวดหลายหลายไว้ไว้เจ้าภาพขอเนี่ย
ไม่
จากอยู่ทางเด้อแม่
เร็วๆมีอุ้มเอาคลิปทัน
ลำ
เด็กลงตัวตอนกันน่ารักดี
ไม่นอน มาวอน
บอกกับแม่ก็ยังอาบน้ำอันอันตักน้ำขึ้นมาอาบสักทา
ตัว
เร็วๆเร็วๆ
มาลงรอย
เอาไว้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  เร็วๆแม่เที่ยวนั่นให้เบิ่ง
เอาพอก็เป็นมีมีนเป็นรับดิ
เอากีไว้ไว้อย่าเว้าไกลก่อนบ่หลับเพราะ
พ่อ
หามึง
พ่อบอกบ่รับ
เอาก็ด่ากันใส่ไรสด
เอ้ยขอโทษค่ะ
บ่รับแต่ว่าขี้คร้านเว้า
เออ
ไอ้ตุ้มมาสั่นน้องเด็ดว่า
บักฮามึงพะนะ
สวัสดีครับน้องเด็กครับ
วาย
นี่หนาหักเดี๋ยว
แล้วก็ตาหักก็ค่อยเอาเร็วๆเร็วๆผู้ใดอยากฟังพี่น้องจิ้มจอจิ้มใจมา ศูนย์เถอะวะ
พัดบ่ได้ยินคำนี้มาโดนแล้วเด้อนะ
<laughs> ได้ยินแต่อย่างก็หามึง
ได้ยินแต่ว่าห้ามขี่
<laughs> พูดเล่นนะคะมันเป็นวลีที่แบบเป็นการ์ตูนน่ะ ไม่ใช่ดิฉันเองนะคะเมื่อกี้ <laughs> ผู้ใดพาข่อยเว้าที่ยังเขาสิงข่อย บอล
อะไรแม่
กะสิสิงทุกมือโพดว่าติ
ทำดีๆเราเป็นดารา
โอ้ยเสียดายเบิ่งเฟซบ่ได้บ่รู้หยังนำหมู่เขาเลยว่าผู้ใดโพสต์หยังแหน่
มันมีปากอีกแล้ว
เขาเจ้าโพดแต่เรื่องอีหล่ะ เอาเร็วๆ
อืมเจ็บคอยังวะ
เอา ลีลาตายมันจะมา ศูนย์บาทมางอกก็ได้กูร้องเองก็ได้ บ่ฮักแม่บ่ฮักหยังดอกมันเป็นซี่ล่ะ รอพี่อยู่สิรออย่างแต่พี่อยู่แท้อุ้มกัน
คนนั้นมี power bank ไว้แบบดวง
อุ้มกะจิ้มโลดเถอะค่ะ
เย็น
เห็นบ่ไหนว่ามีเงินให้เขาน่ะ เขาบ่ร้องให้ฟังน่ะเห็นบ่เห็นบ่ เอิ้นไอ้ตุ้มค่ะไม่อุ้มว่าซั่น โอ้ยเบิ่งหน้าแม่เป็นตาเอิ้นดีๆบ่ บ่มีค่าจ้างเขาบ่บ่ร้องดอกว่าซั่นโอ้ย ใหญ่บ่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่วิลเลียมหนุ่มขายเสียมเมืองอุดร
สวัสดีครับ
น้อง น้องน้องผู้เป็นตาโจกนกยลดา <laughs> ฉายาแม่สัว <laughs> เออฟิลเตอร์นี่สวยพี่แต้ม หนูมักฟิลเตอร์หนายุ่ง สวัสดีน้องแอนแอนค่ะ
จะเฮ็ดฟิลเตอร์หน้ายุ่มนะ เรียบร้อยเลยเด้อ
ผู้สาวเมืองไซโอ้ก็บ่เป็นตาฟังเนาะ
บ่มีว่าเป็นตาฟังเลยสิว่าเฮ็ดว่ามัน
ที่จริงแล้วผมคือ จริงแล้วผมคือ สวัสดีสวัสดีนะคะภาษาได้ฟังว่าพี่น้องบ่มีเงินจ่ายเขา ส่ำนั่นล่ะไปชีวิตเฮาก็เห็นกันส่ำนี้ล่ะมันก็รู้ว่าผู้ใดหน้าเงินบ่หน้าเงินเห็นกันเห็นเห็นกัน กับแม่ยังหน้าเงินไหมค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งเอาพี่น้อง บ่เว้าฮอดนำแม่ เงินเงินบ่ไปปากอ้ากับตุ้ม ห้วย ผู้สาวเมืองใจห่างบ้านมาไกลออกเรือนตามฝันนี่พี่แต้มร้องแล้วล่ะ จากคอนสวรรค์ มารับจึมๆอะไรอยู่เนี่ย หูเมียเจ้านึงอยู่ข้างนอกรถพุ่นนะ บุ๋ย
จังซี่แหละได้ยินแต่คำอ้ายๆเว้ย ได้ยินคำหวานดอกเดียวรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจไปได้บ่เว้า
คำหวานจากปากกานดา
มันรู้สึกดีเด้อ
บ่า เจ้าบ่ต้องฟังดอก ฮ่าๆว่าซั่นไอ้เด็ดอะฮ่าๆว่าซั่น <laughs> เออเดี๋ยว เห็นว่าแต่ลูกก็บ่เว้านำข้อยพุ่นน่ะบ่มีเงินจ้างก็บ่เอาบ่ร้องให้ฟังสู บ่เห็นคือคือตังค์ไม่ถึงมือก็ไม่ไม่ทำไง ก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ให้มันรู้มันเห็นกันนี่แหละเนาะพี่น้อง
แต่สิขึ้นห้างให้พ่อใหญ่จักโอนให้ก่อนนะคือเกีย
<laughs> เพื่อเป็นการการันตีบ่
อ่า
ว่าบาปหลาย เพื่อเป็นการการันตีว่าจะลองแล้วนะ
นี่คือจังมื้อนี่อาจารย์โอนให้เราเด้อน่ะ
จะลองแล้วนะใครยึกเลยเนี่ยคนบ่อ้วนมากอ่ะอุ้ย อุ้ยเปิดไปยังไม่ได้ค่ะ
แล้วไปฮอดเพิ่นสิอาบน้ำรีบแต่งหน้าเลยเพิ่นว่า
อุ้ย อืม
เมื่อใดเมื่อใดบ่ทันโอนเพิ่นว่าคือเป็นสีเมื่อยๆเพิ่นว่า
เมื่อยเตี๋ยวเงินบ่ทันได้เห็นหน้าเงินบ่
เออ
สรุปแล้วคือ เนาะ
หาเงินทั้งกี่ทีไอ้กี่
ทุก ทุกคนขับเคลื่อน
ว่าว่าว่าบ่มีเงินหมดแล้ว
มีบ่
เว้ย นี่
บ่หลับก็บ่แม่นตุ้มแล้วเนาะแม่นบ่ค่ะ อืมแม่นค่ะ นางเอกสาวผู้หน้าจกนกยลดาได้ชุดเพชรไปวันที่ยี่สิบเก้าน่ะ ฉันจะไปหาชุดเพชรผู้ชายให้เขาใส่สู่ นี่แม่มีเดชคุณบอลยังไม่มีชุดเพชรนะเนี่ยมีเดชจะตัดชุดเพชรให้ใหม่ไหมคะ
แม่โอนค่ามาจำชุดนาทีหายในสองร้อย
ที่ลาโอนก่อนแม่กำลัง
กำลังอันนี้อยู่สิเอาท่านได้โอนได้หรือเนาะไลฟ์สดอยู่แหม
เอาก็บอกก็ซื้อแม่
เอ้ยที่หลายรอยอดโอนไปรถ
ถ้าอยากให้โอนก็ลองมาก่อนติล่ะ
อืมบอกใส่กี่บ่เศร้าสุดแล้ว
บ่ต้องเซาแม่มีชุดให้อยู่
เอา เอาดีๆอย่าบอกเล่นที่งาน
เอาก็ที่แม่ซื้อมาเดี๋ยว
เอา ยังวันเสาร์ยังวันเสาร์
เอาติดต่อเขาไปละแม่
เอาชุดแบบใดใส่เบิ่งใส่เบิ่ง ถ้าบ่งามแต่ของแม่
เราบอกกี้ว่าให้เศร้าสุดก็สิได้จัง
เว้าตอนใด
บ่ได้บอก
ใดบ่เลย
บ่ทันได้เว้าเลย
แม่นั่นล่ะบอก
บ่ทันได้เว้าหยังเลย
ว่าบ่ทันมันบ่ทันได้อันนั้นว่ากันคุยกันเมื่อกี้นี่ว่าว่าอีหล่าลงซื้อของ
ชุดมันเป็นแบบใดอยากได้ก็เดี๋ยวนี่นั่นให้ดอก สิค่ะมากันเลย ชุดบอลสีอะไรเพราะท่านได้มี บอลสีอะไรเพราะท่านได้มีบอลสีอะไรเพราะท่านได้มีมีเด็ด ตัวสีดำแล้วเหลื่อมยุบยุบยุบเด้อเว้ย
ตรงพี่มอจะไปหาชุดเพชรไหนนี่
นั่นเหลียวบ่ทันมี
search ดูร้านนี้พี่ search ช่วยกัน
เออว่า
ถ้าถ้าจะเอาคริสตัลน่ะอย่างน้อยก็เอาก๊อปเกรดเอนะบอลมันถึงจะเลื่อมดี
เศร้าเอา เศร้าเอามันแพง
มันบ่เศร้าเอาบ่ ตัดก็บ่คุ้มดอกวะ
ตัดบ่คุ้มดอก เศร้าเอา
แม่ยังไม่ได้คุยกับไอ้ร้านป้าหมายเลย
ป้าไม้นะมีให้เช่า
มีอยู่แต่ว่ามันชุดใหม่แล้วมีบ่เนี่ยอยากได้ชุดใหม่ๆแน่เลย
ร้านพี่พบก็มีให้เช่านะ
ของพี่ภพเออของพี่ภพก็สวย เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
หน้า search ดิชื่อเฟซเข้าไม่ได้
เดี๋ยวจะเฝ้า
เดี๋ยวแม่ติดต่อดอกแม่เบิ่งน่ะแม่คุยกับป้าหมายค่ะ
ร้านเช่าชุดนะ
ชุดอีเกมหมอลำ เศร้าคอมแบมธนวัฒน์บ่ซั่นเขาปิดวงน่ะ
บ้านพี่พบนะพี่วันใส่ไม่ได้
แม่ดูแบบนั้น
เออคนละอย่างกัน
คนละไซส์กันเลยนะ
<laughs> แบม ให้บอลให้บอลเศร้าสุดอันหมอลำเนี่ยแบม ค่อยเต็มดีแม้ของแบมธนวัฒน์แม้ แบบมีแต่ชุดสวยๆอ่ะ
เอามันเอาของมันมาระเบิดชุดบ่
โอ้ยระเบิด หาผ่านแค่ อ่าน
เฮ้ย
ได้ใด ว่าแบบธนวัฒน์สามชุด
ของแบมจากสามเที่ยวแบบนี้ อันนี้นะคะ